ล็อกดีไหมเนี่ย
บึงแก่นนครข้างหน้า เนี่ยเป็นถนนเหล่านาดี มาจากทางบ้านขามเจริญข้ามมิตรภาพมาถึงโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย สารกลาง แล้วก็สนามกีฬากลางจังหวัดขอนแก่นแล้วก็ มาจนสุดถนนเหล่านาดีถึงบึงแก่นนครตรงนี้
ยังจะกลับอยู่หรือวันนี้เนี่ยไม่ต้องกลับไม่ได้กลับอ๋อเหรอเอา
นะฮะ เรามาถึงเหล่านาดีแล้วก็ มันเป็นสามแยก ตรงเมื่อกี้นี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายมาเนี่ย
ไม่ไปคืออะไร
เลาะเรียบบึง
ไม่ไปคืออะไร นึกว่าไม่เอา
เขาทำอะไร
เอ้า
ไม่เขาจอดทำอะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไรเจมิน
โอ้จะจอดลงให้คนข้างหน้า
นั่งตรงไหนล่ะ
ลงมาเล่น
น้ำเย็นเหรอลูกอะไรนะ
โอ้ ทวดจะมา
อ๋อ
ฮะ
มีอยู่ครับ เอานี่เอาถังนี้ใส่นี่ ก็
เดี๋ยวเปิดประตูท้ายก่อน
เบิ้ง
เราก็เอา
โอ้ยเป็นจังได
ถังนี้ใส่นี่ แต่ว่า ข้างในมันจะใส่ได้ เอา
ข้างในพุ่น
หลบกันลูกหลบกันหลบกัน
ย่าจะเล่นด้วย
นั่น
อ่ะอันนี้ใส่มันจะได้บังหู
โอเค มา
เจมินสนุกไหมครับ
มินครับนี่แหละก่อนฮะ
ได้อยู่ได้อยู่
มินครับ
แต่ต้องยืนครับ
ได้แล้ว
เบิดแล้วเบิดแล้ว
เปิดท้ายเหรอ อ๋อไม่ต้องเปิดนั่งนี่
ได้อยู่ครับได้อยู่
นั่งได้อยู่
เออนั่งนี่เลยครับ
เอาน้ำใส่นี่ก่อนไหมหรือยัง
ครับ หรือไปสักพักก็ได้ครับ
หรือยังไม่ก็ได้ ยังก็ได้
เดี๋ยวไปยกใส่
เอาไว้ตรง ไว้ในกระติกอ่ะ
อ๋อบาทนี้
อ่อนขันลูก อาวุธ
ย่าอยากม่วนนะ
เนี่ยอยากมวนน้ำ
เติมให้หน่อยแล้วกันทีละหน่อยหน่อย
ย่าโทรมาบอกว่าไปเซ็นทรัล
ย่าถือแป้งไว้
ไม่บอก
ย่าถือแป้งไว้
เอ้ยล่ะ
ป่าให้ย่าด้วย
สนุกไหมลูกโอ้ยไม่ลองเลยเนาะ
แป้งแคร์ไม่โดนนะ
ไม่ลองเลยนะลูกเนาะลองแป๊บเดียวบ่ตกใจบ่ตอนแรกบ่
กระป๋อง
ใจหนาวไหมหนาวไหมไม่เป็นไรนะ
เขาสาดน้ำบ่ ไม่ลูก ละ
มิน มินดูมินดู
ขวบกว่า
เล่นน้ำสงกรานต์ลูกเล่นน้ำสงกรานต์
ปีหน้าก็2 ขวบครึ่งไงสงกรานต์ปีหน้า
เนี่ย
<laughs> เล่นได้สบายเลยบาดปีหน้าจะเอาอยู่บ่บาดนี่ปีหน้านี่ กูน่าจะปีนี้ยังเล่นเลย
ปิ้วปิ้ว
เห็นผู้ใหญ่เด็กจะเล่นเนาะลูกเนาะ
มินปิ้วปิ้วเลยลูก เนี่ยพอแล้วเจ๊ไรเนี่ย เดี๋ยวมัน
บินครับ
จะขาวทั้งผมทั้งหน้า
มินคอยทาแป้ง
มินทาแป้งเอ
นี่
ย
หมูด้วยนะ
ปิ้ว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 
เย็นสบายใจแล้วครับย่า
เดี๋ยวจะมาไม่โดนน้ำ
เดี๋ยวจะมาไม่โดน
เดี๋ยวจะมาไม่โดนน้ำ
เดี๋ยวจะมาไม่โดนน้ำ เอา
ได้เลย อันนี้วัดกลางนะวัดกลาง
น้ำเย็น เอาจอดอะไรอีกเอาอะไร ฮะ
มีใครอยากออกมาเล่นอีกไหม
โอ้
จอดให้เล่นเหรอ
อะไร
อาจจะมีคนอยากออกมาเล่นอีก
ใครอ่ะ
นี่ไง
วันนี้มาแล้ว อยากเล่นอ๋อ
ใคร
ตาปักอยากเล่น
ไม่เดี๋ยว
เอาเกยน้ำกัน
ตาปัก
ไม่
จะไปขับให้
มา
เอาเมื่อกี้โดนสาดเลย
เดี๋ยวเรา ที่ว่าเอา
กับเจมินหันขึ้นอย่าไปนี่ โอ้
เอาไป
ไป
มินจะปาแป้งเหรอครับ
ว้ายเย็นๆหนาวเลย
เอานี้ตักใส่ไหมคะปุ๊บ
ขับไปเลยไม่ได้จอดมาเนี่ย มันไม่ได้จอดไหลไปเลยไหลไปเรื่อย บังน้อย ว้าว
ว้าย มาแล้วเดี๋ยวให้เอาใส่อีกเลย
พระมหาธาตุรัชมัชชิมาเฉลิมพระเกียรติ สถานีดับเพลิงขอนแก่นนะก็อยู่ใกล้กับ บึงแก่นนคร
รถดับเพลิงใช่ไหม
อยู่ในรถดับเพลิง ยังก่อนว่ายังก่อน รถดับเพลิง
รถดับ
เพลิง รถดับเพลิงลูก เล่น รถดับเพลิง
โอ้อุปกรณ์ดีๆเลย โคตรเลย
โอ้ดูสิ
เป็นปั๊มอยู่ในตัวนะสูบ
โอ้พ่อไม่ได้เอามา
โอ้ ยาวเลยบาทนี้ ยาวเลย
หลังรถไฟฟ้าไม่ใช่ครับ
ยาวเลยยาวเลย
ดูดจากไอ้ถัง เป็นไฟฟ้า ต้องใช้ไฟฟ้า
อยู่กับ
ก็เป็นแบต
เอาแบตมันก็สิบ่เปียกน้ำเลย มันก็สิบ่
มันล้างรถ
เอามันก็ไว้ล่างรถก็เปียกน้ำมันล่ะ
มันใช้ได้
อ๋อใช้ได้เหรอ
ยังกันนี่
เป็นไงลูก เป็นไงคะ
จำ
หนาวไหม
เย็น
ใจเย็นนี่ มีแต่เล่นกันเองอะตอนนี้
วาย
เพราะว่า
น้ำเย็นจัง ไหน
เอา มันช่วงนี้มันไม่ค่อยมีอะไรละ
ไหน
มีแต่รถแซงเรา
โอ้เด็กเล่นเลยลูก
ตกลงมันเป็นวันเวย์หรือไม่วันเวย์เนี่ยทำไมมันมี
วันเวแล้ว
แล้วทำไมไม่มีรถสวนมาล่ะ
จริงๆเขาบังคับตั้งแต่บ่าย 2แล้วอ่ะ
เออ
จริงๆเขาบังคับให้วันเวตั้งแต่บ่าย 2
ไม่ใช่เห็นมีรถ สวนมาไงก็เลยงงไงว่าตกลงมันเป็นวันเวย์หรือไม่วันเวย์สะดอก
นี่มันแถมมาตอน ที่พักไหม
อ๋อ
สองตัวนั่นนะ
เขาก็เข้าใจแถม
ก็เลย
มาแล้วมาแล้ว
ก็
เฮ้ยมาเร็วมาเร็วเร็วเร็วเจ้านี้เคยลดกันแล้วนี่
นี่เจ้านี้มาแล้วนี่เห็นว่าเจ้านี้เจ้าใหญ่เลยเอา <laughs> เจ้านี้เจ้า
เห็นน้องว่าจะสาดน้ำเห็นน้องก่อน
มาแล้วมาแล้วมี
อันน้องมินสาดยังไงลูกน้องมินสาดยังไงลูกน้องมินสาด
ศาลเจ้าพ่อมเหสัก โอ้ เอาเลย โอ้ยมันไม่ใช่บันเดหรอกแบบนี้มันก็มีรถสวนมาเอา เห็นไหมว่า เดี๋ยวไม่ตกลงกัน โอเค ฟินันเซียฟินันเซีย
อ๋อ หมอใจ
โอเค เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศกัน เดี๋ยวพอแล้ว
วันนี้มี